Did you know in New Zealand there are more sheep than people?
Please keep your windows, doors and sunroofs closed.
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Name Frame นะคะ มาแบบรวดเร็วนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่สวนสัตว์ Longleat ใช่ไหม Longleat Safari Park ลมแรงมากต้องไม่ได้ยินเสียงแน่เลยอะเขาโกกกล้อง ก็คือวันนี้เรามาสวนสัตว์แล้วอยากจะบอกว่าไม่เจอสัตว์นะคะ เมื่อกี้ไปจุดแรกมาคือเขาบอกว่าวันนี้ลมแรงก็เลยสัตว์ไม่ออกมาปกติต้องวิ่งเพ่นพ่านแต่วันนี้ไม่มีนะ แล้วตอนนี้นะมาดูเป็นน้องเต่าค่ะ มันคือไก่ปะ โอ้
Just stop up here.
Are you ready? Let's get going.
Zebra's on the left.
Welcome to Longleat's African Reserve, our very own savannah in the heart of Wiltshire. Have a look over to the paddock on your left.
ยีราฟ กินเอ้ยไม่ใช่
Can you see it? Well, in there live our European elk.
ม้าลาย กินหญ้าค่ะ
Under all that hair, their skin colour is black.
Why is he there?
Full marks to all of you who got that right. They're some of the most common monkeys found throughout Asia, including India and female.
ลิง ปีนรถ
They keep control by
ตรงนั้นก็คือลิงเยอะมาก Yeah.
Look, they're all hanging out there.
Many monkey, yes.
Where Anne has to pull out sticks using her trunk
มองหน้าด้วย
in order to get a
You've got a dirty bottom. <laughs> Look at that one.
When these animals are hunting together, they really do have no...
ใกล้มากอะ
Start up again when you're inside.
You are in the car. Do you think the li- the tigers or the lions are more regal?
When they do scavenge for food, they are essentially doing an important job. Wolves. It's such a treat to see these grey wolves patrolling our woods at Longleat to three.
They used to be here naturally.
In the wild, they can still be found roaming from wolves. There's an enormous amount of similar behaviour that you
โอเค ทุกคนเมื่อกี้เราไปนั่งรถทัวร์ซาฟารีมานะคะ ก็รถเยอะมากแล้วก็เห็นสัตว์น้อยไม่ได้เยอะเท่าเหมือนเมืองไทยอะ่ะ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาของ free time นะทุกคน คือที่อัดมาไม่กล้าพูดเยอะเพราะว่าอายว้ยเพราะมันอยู่ในรถเข้าใจปะแล้วนี่ไม่มีเพื่อนแบบว่า เอออยู่ เออ นั่นแหละก็เลยไม่ค่อยได้พูด แต่ว่าตอนนี้เป็นช่วงพัก free time แล้วก็กำลังจะมาหาของกินนะคะ แล้วก็หาที่นั่งกิน ไม่รู้ค่ะ คนเยอะ แซนด์วิชเป็นทูน่าแล้วก็ป๊อปคอร์นเอ้ยเมล็ดข้าวโพด เอ้ยใช่ปะเมล็ดข้าวโพด ข้าวโพด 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 ก็ราคาเท่านี้นะคะทุกคน แล้วก็ซื้อน้ำเป๊ปซี่มา Asian กู Oh yeah.
What is the first stop?
I don't know.
You don't know.
You like God. มันยังไงเนี่ย
เช้าเราจะไปดูป่ะ
เออ ที่มันจะต้องวิ่งพลาดอ่ะ อุ้ยดูสิ อุ้ยดูสิ <laughs> ตอนนี้ได้เข้ามาเวอร์ชันใกล้กว่าเมื่อกี้นะคะ อันนี้คือมีรั้วแค่ตรงนี้ น้อง โอ้ใกล้มากเมืองไทยไม่ใกล้อย่างนี้นะเว้ย
เฮ้ยใกล้นะ
เอ้ย ฉันไป
แต่ว่าแค่เป็นในกรงเฉยๆ
เออใช่ ไม่
แต่ก็คือให้
ไม่ได้ไม่ได้อยู่เนี่ย
เออไม่ได้
เห็นมันได้รู้สึก
มันแค่มีกรงกั้นแต่ก็คือใกล้แบบเนี้ย
เฮ้ยอ๋อ โอ้มันมันน่ารัก ใกล้ว่ะ ถ้ามือยื่นมือไปก็ได้แตะเลยอะเอาดีๆแต่เขาห้ามอะโอ้โหน่ามองมอง ตัวอะไรเอ่ย เหมือนกระต่ายยักษ์แต่ไม่ใช่ แต่คือตัวอะไรไม่เคยเห็นอะฉันไม่เคยเห็น อยากเข้าไปอะแต่ว่ามันต้องจะ Children ว้าวมันชอบอ้าปากค้างอะเนาะมันค้างอะแต่ถ้าถ้ามีคนไปจริงๆอะไม่ต้องแบบ
How about if they jump to
น้องโคน้องโคโอ้ น้องน้องตื่นด้วยอะโหโคล่า น่ารักอะขยับตัวด้วยค่ะ โอ้โห น้อง น้อง น้องขยับเยอะมากเอออุ้ยขาไม่ถึงอุ้ยขาไม่ถึง <laughs> His leg เกี่ยวไม่ถึงอะทีเดียว โอ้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  นานๆทีจะขยับโอ้ โอ้โห น่ารักมากค่ะ น่ารักมากค่ะ อ๋อ Yummy หลับหลับอยู่ค่ะ ทุกคนค่ะเมื่อกี้เราเข้าไปดูโคล่ามานะน่ารักมากค่ะแล้วก็มีตัวหนึ่งที่ขยับแต่ตัวอื่นมันหลับอะเนาะแต่ว่าตอนเนี้ยเดี๋ยวต้องเลือกว่าไปที่ไหนมันมีไฮไลท์ที่เป็นแบบขึ้นเรือขึ้นฟรีเพราะว่ามันก็รวมไปกับค่าบัตรแล้วนะคะเดี๋ยวไปดูกันว่า จะไปที่ไหนคือมันเป็นสวน มันกลุ่มกลุ่มก็เป็นกลุ่มกลุ่มก็ไม่
กลุ่มอะไรวะ
กลุ่มเลยคือก็ดูเป็นแบบเอ้ยไม่รู้มันดูกระจุกอะเป็นเหมือนหมู่บ้านอะก็อย่าไปดูกันค่ะว่าจะไปไหนค่ะทุกคน
เออ
แต่สัตว์จริงๆฉันว่าก็มีสัตว์ที่แบบเมืองไทยไม่มีแล้วก็มีสัตว์ที่เมืองไทยมีเยอะกว่า
I think it's not free.
What his name?
Kiwi.
Kiwi.
Deer.
Baby.
Yeah.
อืม โอ้โห ถ่ายรูปด้วย
แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะขายเราเว้ย
ถ่าย ถ่าย มันมีอะไรนะมันจะมีตัวอะไรใต้น้ำ
สิงโตทะเล
จริงเหรอ
ไม่รู้อ่านมา
เออนั่นแหละทุกคนตื่นเต้นอะไรไร้สาระนะคะไปไปดูค่ะว่าเราจะเจออะไรหรือเปล่านะคะ
But right now you are the invisible boat.
โอ้
Not by much, granted, judging by
And they've already been on the shrimp, so you know, it might be worse for them. But here come the sea lions, yay!
They got orange things. Yeah, that's what I said. They got those floaty things.
ลิง
Very unique little primates because they don't actually have thumbs.
นั่นคือลิง น่า สงสาร
Instead, they've got four elongated fingers and a little stump with that.
น้อง ถูกมาปล่อยเกาะเห รอ
Most unique thing.
โอ้สวัสดีจ้า
Who thinks you have fish, Chloe? I know. Because you put your...
Now this is your chance to feed the sea lions if you wish to, but before you all rush at me, there are
And then you can give us a pound.
Is one pound?
Where where? And then you ฮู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  โอ้ อันนี้มาเป็นเป็นบ้านนะคะทุกคน ซึ่งใหญ่มากเขารวยไม่ไหวแล้ว เขาให้คนมาเที่ยวแบบชั้นหนึ่งเหรอ ชั้นหนึ่งมาให้คนเที่ยวชั้นหนึ่ง ส่วนเขาว่าอยู่ชั้นสามอยู่จริง ๆ นะคะ ทุกคนมีคนอยู่ แล้วก็เข้าไปดูเป็นแบบหรูมากๆในนี้ห้ามถ่ายนะคะ เดี๋ยวออกมาเป็นไงบอกนะ ออกมาแล้วนะคะ จากการเข้าไปชมบ้านมานะคะ ทุกคน ก็เป็นบ้านแบบยังไงครับป๊อปค่ะ
รวยมหาศาล
เป็นรวยเหมือนพระราชวังแหละ feel เดินชมพิพิธภัณฑ์นะคะ เพราะว่ามันเป็นรูปภาพแล้วก็มีของอะไรกันโซน ห้องนอนห้องอาหารอะไรแบบเนี้ยก็เหมือนชมพระราชวังอะทุกคน แต่ก็ไม่รู้ว่าประวัติอะเป็นยังไงเขาเป็นใครทำถึงรวยขนาดนี้นะ เราได้ดูชั้นหนึ่งกับชั้นสองเท่านั้น ก็ดูเดินผ่านๆนะคะ ทุกคนเขาไม่ให้ถ่ายคลิปไม่มีอะไร ตอนนี้ก็บ่ายสามโมงนะคะ ฝนอะเหมือนจะตกแล้วก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวจะไปที่ไหนอีกนะ ตอนนี้คือออกมาแล้วหาเพื่อนไม่เจอนะคะ ก็เลยทำการแบบเดินกับป๊อปสองคนแล้วก็ถ่ายรูป ซึ่งตอนนี้ฝนตกแล้วนะคะ เป็นแบบเม็ดๆ บางๆนะคะ ทุกคนหา location ถ่ายรูปค่ะ อยากจะชิค หาชิคไม่เจอ นี่หลังจากที่นอนมานะคะ ได้ถึงเวลาออกมาแล้วนะคะ
แต่นอนมาน่าจะครึ่งวันเลย <laughs> กว่าจะได้เลิกออกมา
<laughs> ใช่ คนไปแล้วเฮ้ยตอนนี้สวนสัตว์โล่งมากอะเฮ้ยไม่มีคนเลยเว้ย อุ้ยกินอ่ะ เออ ลูกแพรปะไม่ใช่ ลูกแพรปะอุ้ยน่ารักว่าเดินกลับเข้าไปแล้วอ่ะเฮ้ยมันรู้ว่ามันเดินออกมาหาของกิน now get lost <laughs> เราเข้าไปในเขาวงกตค่ะ
เฮ้ยปิดแล้วป้าไม่ให้เข้า
อ้าว ขอบคุณค่ะเพิ่งพูดจบเลยปิดแล้ว
เข้าแล้วนะ
เข้าแล้วนะเข้ายังเข้าแล้วไปดิเข้าแล้วค่ะ ตัมดาดา
ไม่น่ายากหรอกทางออก
นี่เหมือนเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์อะภาคสี่ปะเคยดูปะเออเพื่ออัคนีเฮ้ยมีสองทางอ่าเราเชื่อป๊อปเราแข่งขันกันเป็น
เฮ้ยอย่าหนีกันไปนะ
ไม่หนี อัคนีนี่เป็นครั้งแรกที่เล่นแบบจริงจังแล้วขึ้นมาแบบอย่างนี้นะเนี่ยก็จะงงแล้วตรงนี้ก็จะมีน้ำคือครั้งแรกของการเดินเข้าเขาวงกตที่สูงขนาดนี้เพราะปกติเป็นเขาวงกตโง่ๆตื้นๆแต่ว่าอันเนี้ยถ้าหาทางออกไม่ได้งงโดนต้องมาช่วยแล้ว ฝั่งนี้ไหม เดินมาแล้วไม่รู้เริ่มหาทาง เอา ออกแล้ว ตื่นเต้นมาก ทุกคนเมื่อกี้เดินอยู่อะแล้วมันจะหลงจริงๆนะมันจะออกไม่ได้ใช่ปะ
ใช่
เครียดมากเครียด
กลัวมากจะร้องไห้แล้ว
คือมันสูงแล้วแบบเหมือนมันไม่มีทางที่แบบว่ามันดูเขาวงกตแบบเวอร์ชันจริงจังเลยอะอันเนี้ย
เออ
มันเขาวงกตจริงจังที่แบบหลอกให้วนอยู่ในนั้นนะทุกคนสุดท้ายออกมาได้แล้วทุกคนตื่นเต้นมากเพราะว่าเสียวเดี๋ยวจะไม่ทันขึ้นรถบัสนะคะโอเคเราควรไปนั่งดีๆอะเนาะแบบรอเวลาสวยๆอะเมื่อกี้เหมือนพาตัวเองไปลำบาก โอเคค่ะ อุ้ยน่ารัก ทุกคนค่ะตอนนี้ก็ฝนตกแล้วแล้วก็กำลังจะขึ้นรถบัสไม่ได้ยินแน่ๆเฮ้ยลมมาโอเคทุกคนก็ลมอะมันลมอะเออได้ยินเนาะโอเคเป็นว่าเราก็จบคลิปนี้แล้วกันนะคะทุกคนเพราะว่าจริงๆถ่ายไม่ได้เยอะมากมายเนาะให้ดูบรรยากาศกรุบกริบค่ะโอเคค่ะทุกคนวันนี้ไม่มีแล้วถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกด
กดไลค์
และอย่าลืมกด subscribe ตรงไหนคะ
ตรงนี้
นี้ <laughs> วันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายบาย บายค่ะขึ้นรถ